หลอกเธอจริงหรือว่าเธอหลอกเธอรักกับฉันจริงๆหรือว่าเธอเพียงสนุกทำให้ฉันทน
ไอพี่
ขอให้เธอบอก
แม่ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน
ขอให้เธอตอบเธอนั้นคิดยังไงและสักเมื่อไรที่จะเปิดให้หัวใจ
ทำไมแกไปเรียกคุณพัดเขาอย่างนั้น ให้เกียรติเขาบ้างสิโว้ย
ทำไมฉันต้องให้เกียรติผู้หญิงอย่างนั้นฮะ แกไปพาเขามาเดี๋ยวนี้นะเร็ว
คุณพัดเธอก็เป็นของฉันเหมือนกัน ฉันไม่ยอมให้แกเอาตัวเธอไปเป็นอันขาด
แต่ว่าแม่ผู้หญิงคนนั้นยังมีสัญญากับฉันอยู่เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ปล่อยให้เธอลอยนวลเป็นอันขาด
ฉันก็ไม่ปล่อยเหมือนกัน
พี่
บอกให้ไปเรียกคุณพัดมาและให้เธอตัดสินใจเอง จะอยู่กับแกหรืออยู่กับฉัน มาเลยนี่มาเลยคุณพัดมาเลย พูดไปเลยครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ผมอยู่นี้ทั้งคนใครก็ทำอะไรคุณพัดไม่ได้ บอกมันไปเลย ว่าจะอยู่กับผม หรืออยู่กับมัน
พัดตัดสินใจแล้วนะคะ พัดคงต้องกลับไปอยู่กับคุณไวยนะคะ
<laughs> ดีมากเห็นไหม <laughs> ฮะ นี่ คุณพัดทำไมเป็นอย่างนั้นไม่ได้ล่ะครับ
คือพัดขอโทษนะคะพัดจะทำร้ายคุณมามากแต่พัดก็ทำตามที่คุณขอร้องไม่ได้หรอก แล้วก็เงินทั้งหมดที่พัดเอามา พัดจะใช้คืนให้คุณทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ
คุณพัดเงินมันไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะครับคุณพัดจะไปหาที่ไหนมาคืน
ก็ พัดมีสัญญาอยู่กับคุณไวยนะคะเดี๋ยวพอเลิกงานปุ๊บก็รีบเอามาใช้ให้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นฉันขอพาเมียฉันกลับบ้าน
ไป
โอ๊ยนี่ฉันเดินเองได้นะไม่ต้องทำอย่างนี้หรอก
เดินเองเหรอ
โอ๊ย
เฮ้ยโทษ
ฉันเจ็บนะ
โดนแน่ๆ
คุณพัดครับคุณพัด คุณพัดของผม โอ้คุณพัด
พัดนะไม่มีแล้วล่ะค่ะมีแต่แพ้วพัดพัดแพ้วแพ้วมันก็เหมือนกันละค่ะได้ไหมคะคุณพี
พูดก็พูดเถอะนะคะคุณป้าค่ะพฤติกรรมยายนภัสเมียพี่ไวเนี่ยไม่น่าไว้วางใจแล้วสักนิดเลยค่ะ คุณว่ามันแปลกๆนะคะถ้าให้คุณสาธยายวันนี้มันก็ไม่จบหรอกค่ะ อุ้ยก็อร่อยมากเลยนะคะไปซื้อมาจากที่ไหนเหรอคะเนี่ย
อ๋อ ก็แถวๆที่ทำงานนะคะ
เหรอคะถ้าคุณสาซื้อมาอีกนะบอกคุณด้วยนะคะคุณจะได้มาขอแจมค่ะอร่อยมากเลย นอกแต่ตอนนี้คุณพูดไปถึงไหนแล้วคะ
หนูบอกว่าจะเล่าเรื่องของนภัสให้ฟังไงจ๊ะ
ใช่ค่ะใช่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  ก็มีอย่างที่ไหนนะคะยายนภัสอยู่ดีตามพี่ไวไปถึงออฟฟิศนะคะแล้วเขาก็ทำท่าระลิกระลิกหน้าเหมือนไส้จะตายค่ะ คงอยากจะอวดแล้วมั้งเขาว่าสามีตัวเองหล่อรวย perfect ไม่ตายหมดแล้วค่ะคุณสาเขาเติมน้ำชาให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กำลังติดพันนะคะโทษทีนะคะ ต่อเลยก็แล้วกันนะคะคุณป้าค่ะแล้วไม่พอค่ะพี่ไวเขาก็ชวนยินได้ไปกินข้าวกลางวันกับคุณพีแล้วอยู่ดีๆชีเขาลากพี่ไวกับคุณพีออกไปด้วยที่ให้คุยอยู่คนเดียว ไร้มารยาทไหมล่ะคะโอ้ยไม่ดีเลยอ่ะ คุณพูดได้เลยนะคะคุณขอเตือนไว้เลยค่ะ คุณป้ากับคุณสาต้องระวังอย่างนี้ไว้ดีอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะระวังไว้ให้ดีเลยนะคะเพราะวันน่ะไม่น่าไว้ใจเลยสักนิดนะคะเชื่อคุณนะคะแล้วจะดีเอง
ปล่อยได้แล้วนะปะถอยเดินเองได้
ก็รู้แล้วว่าเดินเองได้ทำไม
นี่ชอบใช้กำลังเหรอฮะ
อุ้ย ตายวายกรีดพี่ไวขาที่ตามหาเมียเจอแล้วเหรอคะเนี่ย แต่อย่าหาว่าคุณสารแหน่เลยนะคะขอเตือนอะไรพี่ไวไว้สักอย่างหนึ่งได้ไหมคะ เป็นผู้หญิงแต่หายหัวไปทั้งวันทั้งคืนแบบเนี้ยไปไหนกับใครบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่ไวอย่าไปไว้ใจเด็ดขาดเลยนะคะผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบเนี้ยสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างที่เราคาดไปถึงได้เสมอเลยล่ะค่ะ
นี่จะมากไปแล้วนะ
เอา พอ ขอบใจนะกุล แต่พี่รู้ว่าพี่จะจัดการไงกับเมียพี่ ไป
มาขอบใจมันทำไมล่ะด่านะ
พี่ไว
นี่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 นั่นน่ะนะมันเป็นเรื่องของสามีภรรยาเขา
พี่ไว
เราเนี่ยมันอดีตน้องเมีย อย่ายุ่ง
แกบ้า
แกสิบ้า
ไม่ต้องเลียนแบบฉันแหละ
โอ๊ย เจ็บมาก อุ๊ย นี่จะทำอะไรเนี่ยฮะฉันน่ะเป็นเมียคุณนะไม่ได้เป็นทาสเห็นแก่หน้าฉันบ้างสิ
เธอแหละต้องเห็นแก่หน้าฉันบ้าง ใครๆก็รู้ว่าฉันเป็นผัวเธอ แล้วเมียหายไปแบบนี้คนอื่นก็จะคิดไง
คนเหลือก็จะคิดยังไงล่ะเขาก็ต้องคิดว่าผัวไม่ดีบอกมีไกด์ เฮ้ย
นี่ เลิกปากดีได้แล้วนะ คราวนี้เธอผิดเต็มประตูนะเพราะฉะนั้นต้องฟังคำพิพากษาจากฉันอย่างเดียวห้ามต่อปากต่อคำเด็ดขาด
เหรอแล้วทำไมฉันต้องฟังคุณด้วยล่ะฉันน่ะเป็นเมียคุณแค่ในสัญญานะไม่ได้เป็นเมียจริงๆสักหน่อย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะ
ฮะ แต่ถ้าหากว่าคืนนี้เธอเป็นเมียจริงๆของฉันขึ้นมาล่ะจะทำไง
อย่านะคุณวัย
ปากเก่งต่อไปสิปากเก่งต่อไปสิฮะ เธอไม่กล้าล่ะ ฉันทนความกวนประสาทของเธอมามากพอแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันต้องสั่งสอนเธอบ้าง โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย อย่าตัวแสบ
อีแก่นั่นก็อีกคนนะคะทำตัวเป็นพวกแม่ค้าปากตลาดไร้การศึกษา คุณป้าเอาคนอย่างนี้มาไว้ในบ้านนะจะต้องเดือดร้อนสักวันนะคะระวังมันจะเข้าสุภาษิตที่ว่าชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านนะคะ
แต่ว่าป้าแพ้วเนี่ยเป็นป้าแท้ๆของคุณพัฒนะคะ
ก็ป้าแท้ๆนั่นแหละค่ะต้องระวังให้ดีเลยนะคะถ้ามันสองคนรวมหัวกันได้เมื่อไหร่มันจะทำให้คุณป้าเดือดร้อน เชื่อคุณเถอะนะคะ
คุณย่าครับ คุณพัดกลับมาแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ปล่อยฉันนะ ปล่อย
ปล่อยโง่เหรอฮะคราวนี้เธอไม่รอดฉันแน่
นี่คุณอย่าทำอะไรฉันนะถ้าคุณทำอะไรฉันน่ะคุณต้องเสียใจตลอดชีวิตแน่ๆเลย
ทำไม เธอทำอะไรฉันได้ฮะ นี่เคยได้ยินไหม ผัวปล้ำเมียไม่ผิดกฎหมายอะเคยได้ยินไหมฮะ ถึงกับหน้าซีดเลยเหรอจ๊ะที่รัก เธอเป็นภรรยาฉันแต่ในนามมานานแล้วนะ คราวนี้เรามาลิ้มรสชาติภรรยาเต็มตัวดูบ้างเป็นไงหืม โอ๊ย โอ๊ย
บ้าแล้วคุณนี่ซาดิสหรือเปล่าเนี่ยปล่อยฉันนะโอ๊ย
ใช่ฉันซาดิสฉันเห็นเธอยิ่งเจ็บเท่าไหร่ฉันยิ่งชอบ ทำไมเหรอ กลัวอะไรเหรอ เรื่องดนตรีเนี่ยเธอถนัดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะกลัวเหรอฮะ ตบเหรอ เธอตบฉันเหรอฮะ
คุณพัดครับ